น ไหนยี่ห้อ แปรงสีฟันหนึ่ง
แม้บ้านจะอยู่กันห้าคนก็ตาม
อะไรเอ่ยกางเกงใน
กี่ตัว
สามตัวท้วนจ้าคนละตัว ยาสีฟัน
คอเกต
สบู่ หนึ่งก้อน
อีพีเรียมจ้า
อ่ะไฟฉายมีถ่านไหมก่อน สิ่งนี้คือ ครีมน่าจะกันแดด มีรูปพระอาทิตย์ด้วย
หรือกันน้ำกัดตีน
อ๋อไม่ใช่กันน้ำกัดจ้าเพราะว่าเขาเขียนว่า
กันน้ำกัดตีน
ลดอาการอักเสบฆ่าเชื้อแบคทีเรียเผื่อลุยน้ำ อ่ะ น้ำพริก น้ำพริกอ่องน้ำพริกกะปิน้ำพริกใดๆกรอบ
ปลาร้า
ผักกาดดองและ ผักกาดดอง
และผักกาดดอง
และผักกาดดองสี่กระป๋องถ้วน สิ่งนี้คือ ยา
ยาสามัญประจำบ้าน
สำหรับทำบุญใส่บาตรจ้ะพระสงฆ์ละหนึ่ง
ไม่ให้กูแดก
ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยปลาซาดีน มันเผ็ดอ่ะไม่กิน เผ็ดปะวะอ๋อในซอสมะเขือเทศ อ่ะแปรงสีฟันสองอันจ้า อยู่กันสองคน
แล้วไป
มาม่า ที่ไม่ใช่ยี่ห้อมาม่า
จายาอะไรวะ
รสเนื้อ
ซึ่งไม่แดกเนื้อ
ซึ่งไม่กินเนื้อ
อ๋อฮาลาลไง
อ๋ออ่ะโอเค แกงกะหรี่ไก่
แกงกะหรี่ไก่แม่ปลาน้อยแม่ปลาน้อย
ตา
แม่อะไรวะเนี่ยแม่พลอยแม่ปลาน้อยคืออะไร
แม่พลอย ข้าวสารตาไก่แจ้ ข้าวหอมปทุมธานี สบู่อีกหนึ่งก้อนเผื่อไม่พอ กยสิบห้าทากันยุง หมดละ